สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านค่ะ ต้อนรับกันด้วยค่ะ กับรายการเล่าเรื่องข่าว และดิฉันใบเฟิร์นมนัชยาผิวเผือกค่ะ วันนี้มาอัปเดตกันอย่างเช่นเคยนะคะ และก็ต้องบอกว่าณตอนนี้หลายคนค่ะ ก็ยังคงติดตามกันอยู่นะคะ กับคดีชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจค่ะ กับอดีตนายกทักษิณชินวัตรค่ะ จะเป็นอย่างไรบ้างต้องมาติดตามกันค่ะ
ไม่มีอะไรต้องกังวลเลยเราทำในสิ่งที่ถูกต้อง ตามกฎหมายตามประเพณีปฏิบัติเราไม่ต้องสนใจอะไรเลย เราก็ทำงานไปคนอยากจะร้องก็ร้องไปเราก็ทำงานไปไม่เป็นไร
โรงพยาบาล ราชทัณฑ์ก็ไม่มีพอไปถึงโรงพยาบาลตำรวจปุ๊บนะ ป่วยฉุกเฉินป่วยวิกฤตนะเขาก็ต้องยังไม่ส่งไปชั้นสิบสี่หรอก นะเขาต้องเข้าห้องฉุกเฉินที่โรงพยาบาลตำรวจอีกนะตรวจสมองตรวจหัวใจนู่นนี่นะ มีไหม ไม่มี
มองโดยบริบทเนี่ยในเมื่อเขาเองเสนอมาก่อนนะครับเราเองก็เห็นเขาเองเป็นผู้ใหญ่เราก็ยินดีที่จะรับฟังข้อมูลทุกอย่างเพื่อมาใช้ในการอภิปรายที่เกิดประโยชน์สูงสุดต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องนี้ผมว่าอยู่ที่ความจริงใจของคุณเสรีด้วยนะครับถ้าหลังจากนี้เนี่ยปิดประตูนะครับไม่มายื่นให้ข้อมูลกับพวกเราตามที่ได้พูดกันไว้เนี่ยในทางหนึ่งผมเองก็ประชาชนทุกคนก็มองได้นะครับว่าคนที่เป็นผู้ใหญ่ในการเมืองเนี่ยปฏิบัติตัวยังไง
และล่าสุดนะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าสสไอซ์รัชนกค่ะ ออกมาเป็นกระบอกเสียงแทนคนที่มีประกันสังคมนะคะ เรียกว่าฟาดกันไม่ยั้งเลยค่ะ
ประกันสังคมเนี่ย มันจะก้าวไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงได้ยังไงอ่ะจริงๆเนี่ยมันต้องอาศัยฝ่ายการเมืองเนี่ยแหละที่มีเจตจำนงในการที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้มันดีขึ้นนี่แหละมาตัดสินใจคือคุณจะบอกว่าไม่ให้ฝ่ายการเมืองยุ่งกับประกันสังคมได้ไงในเมื่อเอ่อประกันสังคมเนี่ยอยู่ภายใต้กระทรวงแรงงานและท่านรัฐมนตรีเองก็มาจากฝ่ายการเมือง ดังนั้นเนี่ยถ้าคุณบอกว่าฝ่ายการเมืองไม่ควรยุ่ง กับประกันสังคมคุณรวมถึงท่านรัฐมนตรีด้วยหรือเปล่า นะคะแล้วก็ถ้า เอ่อไม่มีฝ่ายการเมืองเนี่ยเข้ามาร่วมชี้เป้าไม่มีกรรมาธิการติดตามงบเข้าไปตรวจสอบเนี่ยประชาชนจะได้รู้ไหมว่าคุณใช้งบประมาณของผู้ประกันตนไปอย่างไรบ้าง
และอีกหนึ่งสถานการณ์ตอนนี้ที่ต้องบอกว่าดุเดือดและหลายคนก็จับตามองกันอยู่ค่ะ คุณผู้ชมก็คือชาวยิวอิสราเอลที่มาลงหลักปักฐานอยู่ในปายประเทศไทยของเราค่ะ
การ ก่อการจารกรรมนะครับการ สร้างเครือข่าย ที่มันเกี่ยวข้องกับความมั่นคงอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีอย่างแน่นอนนะครับส่วนที่มันเป็นศาสนสถานหรือที่เขาเรียกว่าฮาบาสนั่นเนี่ย เขาก็จดเป็นมูลนิธิที่ถูกต้องนะครับแล้วก็อยู่ในรั้วรอบขอบชิดนะครับไม่ได้ห้าม คนไทยเข้านะครับ เป็น สถานที่ที่เป็นสาธารณะแต่ว่าใน วัฒนธรรมประเพณีเหมือนพี่น้องชาวมุสลิมก็คือมีที่มาละหมาดถ้าเปรียบเสมือนคนไทยก็คือมีมีมีวัดเอาไว้ไปสวดมนต์นะครับแต่ว่าก็เป็นเรื่องของของ ภายในไม่ได้เปิดเพื่อแสวงหา ผลประโยชน์
ต้องบอกว่าคดีชั้น สิบสี่ ของอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะคะ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายกับกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยน่าดูค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าหลากหลายท่านนะคะ ก็ติดตามสถานการณ์กันมาค่ะ ตั้งแต่ในปลายปีที่แล้วกันด้วยค่ะ และอัปเดตกันมาเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ค่ะจะพาทุกท่านมารับชมกันนะคะ ส่วนในเรื่องราวตรงนี้นะคะ ต้องขอย้อนกันไปนิดนึงค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าทางด้านของอดีตนายกทักษิณชินวัตรนะคะ ที่มีการถูกส่งตัวจากเรือนจำพิเศษ กรุงเทพมหานครค่ะ ไปพักรักษาตัวอยู่ที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ และอยู่ดีๆนะคะ ก็ต้องบอกว่าสามารถที่จะออกไปข้างนอกได้โดยปกติด้วยแต่มีหลายท่านค่ะที่เข้ามาขัดแย้งในเรื่องนี้ว่าเหมือนดูว่าการรักษานี้จะไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดค่ะโดยในปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าทางด้านของนายสาโรจน์พึงรำพันธ์ค่ะ เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.นะคะ ก็มีการเปิดเผยว่าการรวบรวมพยานหลักฐานในคดีได้เสร็จสิ้นแล้ว อยู่ระหว่างการนำเสนอให้กับคณะกรรมการกลั่นกรองพิจารณาว่ามีมูลหรือไม่โดยในช่วงเดือนธันวาคมนะคะ ก็ต้องบอกว่าทางด้านของนายสาโรจน์เนี่ยแหละค่ะที่มีการรับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็พิจารณาร้องเรียนนะคะ ให้มีการตรวจสอบกรมราชทัณฑ์ผู้อำนวยการราชทัณฑ์ค่ะ และผู้อำนวยการโรงพยาบาลตำรวจนะคะ ว่ามีการเอื้อประโยชน์ให้กับนายทักษิณชินวัตรหรือไม่ค่ะ และก็รวมถึงนะคะสำหรับคดีในครั้งนี้เนี่ยต้องบอกว่าอยู่ในขั้นตอนการตรวจสอบเป็นเรื่องของสำนักงานปปช.พนักงานเจ้าหน้าที่ค่ะ เพื่อตรวจสอบรวบรวมพยานหลักฐานนะคะ ก่อนที่จะมีการสรุปสำนวนเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองค่ะ เพื่อพิจารณากรองสำนวน และมีความเห็นว่ามีมูลหรือไม่มีมูลเพียงพอที่จะตั้งไต่สวนหรือไม่ โดยคดีชั้น สิบสี่ อยู่ในขั้นตอนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่าพอมีการพิจารณาแล้วเสร็จค่ะ ก็จะสรุปแล้วก็เสนอความเห็นเข้าที่ประชุมปปช.ชุดใหญ่นะคะ ในช่วงนั้นค่ะ ถัดมาค่ะ คุณผู้ชมต้องบอกว่า ก็มีนะคะ การถามถึงค่ะ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ว่าส่งข้อมูลมาให้ครบหรือไม่ ซึ่งนายสาโรจน์ในครั้งนั้นเนี่ยก็ได้มีการกล่าวค่ะว่าปปช.เนี่ยได้มีการเรียกเอกสารไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมารวบรวมตรวจสอบนะคะ แต่ยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้ เพราะว่าอยู่ในขั้นตอนของคณะกรรมการกลั่นกรองค่ะ ซึ่งตอนนั้นนะคะอยู่ในฐานะที่เป็นเลขาธิการคณะกรรมการปปช.ไม่สามารถเข้าไปดูรายละเอียดการชี้แจงของแต่ละหน่วยงานได้ ทำได้เพียงแค่สอบถามความคืบหน้าเพียงเท่านั้นค่ะ สำหรับเลขาธิการคณะกรรมการปปชนะคะก็มีการกล่าวว่ายังไม่ทราบค่ะว่ามีหน่วยงานหรือมีข้อขัดข้องอย่างไรที่ยังไม่ได้ส่งข้อมูลเพิ่มเติมในขณะนั้นนะคะแต่ก็ต้องบอกว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ปปชเนี่ยมีการรวบรวมข้อมูลโดยครบถ้วนเท่าที่ได้รับมาแล้วค่ะแล้วก็เรียกว่าในขณะนั้นนะคะก็มีการส่งข้อมูลนะคะไปยังการประสานงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอความร่วมมือแต่สุดท้ายก็ยังไม่ได้รับความร่วมมือพนักงานเจ้าหน้าที่ก็สามารถที่จะใช้อำนาจตามกฎหมายดำเนินการได้ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะมาเพิ่มเติมกันค่ะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะที่ทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยค่ะได้มีการเดินทางเข้าไปให้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการรักษาตัวของนายทักษิณชินวัตรค่ะที่ชั้น สิบสี่ ของโรงพยาบาลตำรวจโดยยืนยันว่ามีหลักฐานเพียงพอที่จะพิสูจน์ความจริงค่ะและในวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมทางด้านของสวอังคณานีละไพจิตรค่ะก็ได้มีการถอนญัตติขอให้วุฒิสภาพิจารณาเรื่องสิทธิผู้ต้องขังได้รับการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียมหลังจากที่ข้อมูลไม่เพียงพอค่ะ ต้องบอกว่าคดีชั้น สิบสี่ ยังคงอยู่ระหว่างการตรวจสอบของปปชนะคะคุณผู้ชมโดยมีการรวบรวมพยานหลักฐานและการให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาว่ามีมูลความผิดหรือไม่ซึ่งก็จะเห็นได้ว่า ในที่สุดแล้วก็ยังไม่มีความคืบหน้าในเรื่องนี้นะคะตั้งแต่ในปลายปีที่แล้วมาจนถึงปัจจุบันค่ะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่ายังเป็นขั้นตอนของการรวบรวมหลักฐานเท่านั้นหรือเปล่าจุดที่น่าสังเกตหนึ่งข้อนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าแม้จะมีคนออกมาโจมตีกันอย่างมากมายค่ะแต่อดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรก็ยังนิ่งเฉยอยู่ในเรื่องนี้ทุกท่านคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างคะ และถัดมานะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเรามาติดตามกันค่ะกับสสไอซ์รัชนกนะคะที่ตอนนี้เรียกว่าออกมาเป็นกระบอกเสียงสำคัญนะคะให้กับผู้ที่มีประกันสังคมด้วยและก็ต้องบอกว่ามีการชี้ข้อทุจริตหลากหลายข้อเลยล่ะค่ะแต่ก่อนที่จะมาดูในเรื่องของประกันสังคมค่ะคุณผู้ชมต้องย้อนมาดูกันนิดนึงค่ะเพราะว่าทางด้านของสสไอซ์รัชนกศรีนอกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคก้าวไกลนะคะถูกศาลอาญาตัดสินจำคุกหกปีโดยไม่รอลงอาญาในข้อหาหมิ่นพระมหากษัตริย์ตามมาตรา หนึ่ง หนึ่งหนึ่สอง และความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์ค่ะ จากการโพสต์วิจารณ์การจัดการวัคซีนโควิด สิบเก้า ของรัฐบาลด้วยค่ะหลังจากการตัดสินนะคะ ต้องบอกว่าทางด้านของสสไอซ์ค่ะ ก็มีการยื่นอุทธรณ์คำพิพากษา แล้วก็ได้รับการประกันตัวชั่วคราว โดยใช้ตำแหน่งสสค้ำประกันนะคะ นอกจากนี้ สสไอซ์ยังมีคดีความเกี่ยวกับการหมิ่นประมาท และพรบคอมพิวเตอร์อื่นๆที่ยังอยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลด้วยเช่นเดียวกันสำหรับความคืบหน้าล่าสุดนะคะ คุณผู้ชม แม้ว่าจะอยู่ในช่วงการประกันชั่วคราว แต่ก็ออกมาสู้กับประกันสังคม เรียกว่าตาต่อตาฟันต่อฟันค่ะ เพราะว่าสำหรับในครั้งนี้ค่ะ เรียกว่าสสไอนะคะ มีการแสดงความกังวลเกี่ยวกับการบริหารงบประมาณของสำนักงานประกันสังคมค่ะ โดยเฉพาะการใช้จ่ายที่อาจจะขาดความโปร่งใส และไม่ก่อให้เกิดความคุ้มค่าด้วยสำหรับประเด็นที่มีการพูดถึงนะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่าการใช้จ่ายงบประมาณที่ไม่คุ้มค่าค่ะ ก็มีการชี้ให้เห็นนะคะว่าการใช้จ่ายงบประมาณที่มีการใช้งบจัดซื้อแบบไม่โปร่งใสค่ะ แล้วก็ไม่สอดคล้องกับประโยชน์ของผู้ประกันตนด้วย ส่วนการบริหารการจัดการที่ขาดประสิทธิภาพค่ะ ทางสสไอนะคะได้มีการตั้งคำถามค่ะเกี่ยวกับการจัดการของสำนักงานประกันสังคมค่ะ เพราะไม่ได้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ประกันตนค่ะ หรือจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นค่ะคุณผู้ชมที่ต้องบอกว่าการเปรียบเทียบกับระบบบัตรทองค่ะสสไอนะคะได้มีการเปรียบเทียบค่ะกับสิทธิการประกันสังคม กับสิทธิประกันสุขภาพแห่งชาตินั่นก็คือบัตรทองค่ะคุณผู้ชมโดยชี้ให้เห็นว่าท่านที่ใช้ประกันสังคมได้สิทธิประโยชน์ที่ด้อยกว่าแล้วก็เรียกว่าไม่คุ้มกับการจ่ายเงินสมทบในทุกๆเดือนด้วย สำหรับในเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าทางด้านของนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานค่ะได้ออกมาชี้แจงในเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมเขาบอกว่าได้รับข้อร้องเรียนจากผู้ประกันตนจำนวนมากค่ะแล้วก็มีการหารือกับสำนักงานประกันสังคมอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ให้กับผู้ประกันตนค่ะเช่นการเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกและการปรับปรุงการจัดซื้อจัดจ้างให้สะดวกมากขึ้นค่ะ คุณผู้ชมที่มีประกันสังคมนะคะหรือว่าได้ติดตามข่าวนี้เนี่ยคิดเห็นกันอย่างไรบ้างก็ต้องบอกว่าการแสดงความเห็นถึงข้อกังวลในครั้งนี้ของสสไอซ์รัชนกนะคะเรียกเสียงฮือขึ้นมาค่ะจากกลุ่มประชาชนจำนวนมากเช่นเดียวกันเพราะว่าประชาชนจำนวนมากนะคะก็มีประกันสังคมในข้อนี้ถูกหักทุกเดือนกันอยู่แล้วนะคะแต่ว่าทุกคนก็เห็นพ้องต้องกันค่ะว่าไม่ได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงอย่างที่ได้มีการถกเถียงกันนี่แหละค่ะต้องบอกว่าในเรื่องของความไม่คุ้มค่าและขาดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเรื่องงบประมาณการเงินในข้อนี้นะคะต้องถือว่า เป็นเรื่องที่สำนักงานประกันสังคมต้องทำกันบ้านอย่างหนักเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม และถัดมาค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าเป็นประเด็นที่สะท้อนถึงความมั่นคงของประเทศชาติอยู่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะหลายคนกำลังตั้งคำถามว่ายิวอิสราเอลที่เคยไปยึดได้หลากหลายพื้นที่เขาจะมายึดปายได้จริงๆหรือไม่ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะต้องมาติดตามกันค่ะ เพราะว่าต้องบอกว่านะตอนนี้นะคะมีชาวยิวอิสราเอลที่มา ลงหลักปักฐานตั้งถิ่นฐานอยู่ในปายแม่ฮ่องสอนนะคะมากกว่า สามหมื่น คนแล้วค่ะคุณผู้ชม เรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าก็เป็นเรื่องที่ได้รับความสนใจนะคะจากประชาชนแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนอย่างมากมายค่ะสำหรับในเรื่องนี้นะคะต้องบอกว่าล่าสุดค่ะมีการก่อตั้งโบสถ์ยิวและมีการทำกิจกรรมทางศาสนาของเขาแบบเข้มข้นแล้วก็อึกกระทึกครึกโครมด้วยและนอกจากนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าชาวอิสราเอลนะคะที่เข้ามาอาศัยอยู่ในปายเนี่ยกำลังที่จะมีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจวัฒนธรรมของเมืองเล็กๆแห่งนี้ในประเทศไทยนะคะก็ต้องบอกว่าการท่องเที่ยวค่ะเชิงพาณิชย์เนี่ยขยายตัวมากขึ้นแต่ก็มีการครอบงำนะคะด้วยวัฒนธรรมทางยิวเนี่ยในบ้านเราค่ะก็เลยเกิดความตรึงเครียดนะคะในชุมชนด้วยนะคะคุณผู้ชมซึ่งชาวบ้านมีการขอร้องให้รัฐนะคะช่วยเข้ามาตรวจสอบค่ะแล้วก็ช่วยมาปิดช่องโหว่ต่างๆอย่างเช่นการแย่งธุรกิจต่างๆที่คนไทยควรจะได้ทำตรงนี้รัฐต้องเข้ามาจัดการนะคะเพราะว่ากระทบกับรายได้ของคนในพื้นที่แบบชัดเจนมากๆค่ะ ส่วนในเรื่องนี้นะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้นะคะเป็นการสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่อยู่ในอำเภอปายและก็ต้องบอกว่าสำหรับชาวยิวอิสราเอลเนี่ยมีการเข้ามาในพื้นที่ตรงนี้แบบที่ไม่ได้เป็นวีซ่าหรือการอยู่อาศัยแบบถาวรด้วยค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าถามชาวบ้านนะคะชาวบ้านบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องใหม่แต่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมาในระยะหนึ่งแล้วกว่าจะมาเป็นข่าวกว่าจะได้รับการสนใจแบบนี้รัฐบาลทำอะไรอยู่อันนี้คือข้อประเด็นนะคะที่ชาวบ้านเนี่ยได้มีการตั้งข้อสงสัยแล้วก็สอบถามไปยังรัฐบาลค่ะต้องบอกว่าคนไทยหลายคนนะคะที่อาศัยอยู่ในปายมากกว่าสิบปีได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ตรงนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วต้องบอกว่าปัญหาเดียวกันเนี่ยเขาบอกว่า มีมาตั้งนานละไม่ได้ว่าเพิ่งมีที่สำคัญนะคะคนที่เข้ามาอยู่ตรงนี้ชาวยิวอิสราเอลเข้ามาอยู่เสมือนเป็นพื้นที่เป็นประเทศชาติของตัวเองนึกจะทำอะไรก็ทำค่ะอยากจะค้าขายอยากจะแย่งธุรกิจใดที่คนไทยเคยทำเขาทำตามใจตามอำเภอใจเขาไปเลยแล้วก็รวมไปถึงนะคะคุณผู้ชมต้องบอกว่าจะมีเรื่องของนัยยะสำคัญทางด้านวัฒนธรรมด้วย สิ่งที่น่าสนใจคุณผู้ชมคะ ตอนนี้นะคะ กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวยิวอิสราเอลเนี่ยเขาเข้ามาเที่ยว แล้วก็มีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่ด้วย แต่ที่น่าสนใจคือเขาไม่ได้มาเที่ยวระยะสั้นค่ะ ถึงแม้ว่าจะมาด้วยวีซ่าของนักท่องเที่ยว หรือวีซ่าของนักเรียน แต่กลับอยู่หลากหลายเดือน แล้วก็อยู่เป็นปีหรือหลายปีด้วย ส่วนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทำอะไรอยู่นะคะ ในเรื่องนี้ อันนี้คือคำถามของคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ และตอนนี้นะคะ คุณผู้ชมต้องบอกว่ามีทั้งร้านอาหารแล้วก็สถานที่ต่างๆที่ติดป้ายเป็นภาษาฮีบรูนะคะ แล้วก็เรียกว่าตอนนี้คนที่เดินไปทุกวันนี้ประมาณร้อยละเก้าสิบเลยคุณผู้ชมที่เป็นชาวอิสราเอล มีทั้งคนเที่ยวคนซื้อคนขายมีครบเลย อันนี้คือเสียงของคนที่อยู่ในพื้นที่นะคะ เขาบอกว่าคนอยู่ในพื้นที่เนี่ยอยู่มานานนะคะ จนแยกได้ว่า ชาวต่างชาติที่ดูหน้าตาเป็นฝรั่งเนี่ยเป็นชนชาติไหน เพราะว่าพฤติกรรมการพูดนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมการแสดงออกของเขาไม่เหมือนกัน ก็เลยทำให้คนพื้นที่ปายค่ะ รู้ได้เลยว่าคนนี้คือคนอิสราเอลนะคะ แล้วก็ต้องบอกว่าการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้นะคะ คุณผู้ชมต้องถือว่า ข้อหนึ่งประโยคหนึ่งที่น่าสนใจมากคือ คนไทยกำลังรู้สึกว่าถูกยึดพื้นที่ เพราะคนไทยที่เคยอยู่ตรงนี้ เริ่มจะอยู่ไม่ได้ แต่โดนกดดันและผลักออกจากพื้นที่ค่ะ แหมต้องบอกว่าอันนี้ก็มาสู่เรื่องของปัญหาของกฎหมายแล้วก็การทำงานนะคะคุณผู้ชม ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ตรวจคนเข้าเมืองแม่ฮ่องสอนเนี่ยเขาก็มีการดำเนินการตรวจสอบและก็ควบคุมตัวชาวต่างชาตินะคะ ที่มาทำงานโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตในพื้นที่ปายเนี่ยมาตรวจสอบนะคะ แล้วก็มีการดำเนินการต่อด้วยส่วนผู้ดูแลโบสถ์ยิวในอำเภอปายนะคะ ก็ได้มีการให้ข้อมูลกับทางสื่อเหมือนกันนะคะ เขายืนยันว่าไม่มีการซ่องสุมกำลังหรือทำกิจกรรมที่ผิดกฎหมาย แล้วก็ย้ำว่าการตั้งโบสถ์เนี่ยได้รับอนุญาตอย่างถูกต้องด้วยค่ะ คุณผู้ชม ก็ต้องบอกว่าประเด็นเรื่องนี้เป็นประเด็นที่กำลังน่าจับตามองนะคะ เพราะสื่อถึงความมั่นคงของประเทศชาติ ความมั่นคงของประเทศชาติอาจจะไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องของการเมืองเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม แต่เรื่องของประเพณีวัฒนธรรมที่กำลังถูกกลืน หรือประเพณีของชาติอื่นที่เข้ามาในพื้นที่บ้านเรา แล้วแข็งแกร่งมากกว่าเรา ก็อาจจะทำให้เราสูญเสียความมั่นคงได้เช่นเดียวกัน แล้วคุณผู้ชมทุกท่านคิดเห็นอย่างไร ในเรื่องนี้บ้าง คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ คุณผู้ชมทั้งหมดนี้ค่ะ เรานำมาอัปเดตกันเป็นที่เรียบร้อย และอย่างเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ จากช่อง สิบสาม สยามไทย มาฝากให้กับท่านด้วย เชิญรับชมได้เลยค่ะ